นาย ณภัทรอัปเดตสร้างบ้านในฝันแม่หมูแค่ขึ้นโครงก็รู้ว่าอลังการบ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วหลังจากที่ทำพิธีลงเสาเอกปลูกบ้านหลังใหม่เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับบ้านในฝันของคุณแม่คนเก่งหมูพิมพ์ผกาเสียงสมบูรณ์ที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องนาย ณภัทรนั้นสร้างให้โดยล่าสุดนาย ณภัทรก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าการก่อสร้างโดยการโพสต์รูปภาพความคืบหน้าในการสร้างบ้านพร้อมแคปชั่นว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วงานนี้ทำเอาชาวเน็ตกระหน่ำมาชื่นชมกันเพียบโดยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นแค่นี้ก็รู้ว่าต้องสวยมากๆแน่ๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ